สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องบาส ปัทมนันท์ Official นะคะ มื้อนี้สิพาพี่น้องมาชมบรรยากาศค่ะ บรรยากาศดีมากณที่นี่ คือบัตรโคกสีค่ะพี่น้องค่ะจังหวัดขอนแก่นนะคะมื้อนี้สิพาพี่น้องไปแย่ไข่มดแดงค่ะ <laughs> มดแดงหลายนะคะ พี่น้องบอแมนค่ะมื้อนี้เฮาสิมาอัดเพลงนะคะ บ่ได้มาผู้เดียวค่ะ พี่น้องค่ะมีสมาชิกมานำกันหลายโต <laughs> หลายผู้หลายคนนะคะ นี่ค่ะนั่งขมอแค่แม่หัวดำจุกุ้มกิมกิมอยู่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้ นี่นะคะ นี่นางเอกของเฮาค่ะ แต่ว่าน้องแจนรอบเมื่อกี้น้องแจนอัดไปแล้วนะคะรอบหนึ่ง วันนี้ก็จะมาอัดอีก
แมนค่ะ
หนึ่งอัลบั้มไปเลยนะคะ <laughs> เพราะว่าเราว่างค่ะพี่น้องค่ะบ่มีแนวเฮ็ดนะคะ
ช่วงนี้
ช่วงนี้ว่างกสิมา cover เพลงนะคะทั้งคนก็จะเป็น ทีมชายโสดนะคะ อันนั้นก็จะเป็นอาจารย์นะคะ อาจารย์ค่ะ อันนั้นก็จะเป็นพระเอกเข้านะคะ เฮาสิ ว่าจะแต่งตัวธรรมดาเพราะว่าห้องอัดสายปลาค่ะพี่น้อง <laughs> บริเวณรอบๆได้บรรยากาศท้ายพี่น้องเบิ่ง ปลามากๆเลยนะคะห้องลงไปค่ะพี่น้องค่ะ แม่นว่าค่ะ อาจารย์มองนี่คือมองอัน พื้นที่มองนี่คือ แฟด ศูนย์ฝึกยังค่ะ ฝึกราชมงคลนะคะ เป็นแฟด แบบได้บรรยากาศอีหลีค่ะพี่น้อง เดี๋ยวจากน้อยเฮากะสิ ขึ้นไปห้องอัด แต่ว่ามื้อนี้น้องเบนพระเอกเบนห้องกับมานะคะ หลายคนถามหา พระเอกเบน หลายคนว่าเป็นพี่ชายบาทมันบ่แม่นกับพี่น้องน้องหนาเฒ่านะคะ
โอ้โห
เป็นน้องชายนะคะเป็นน้องชายมื้อนี้ก็สิมา
ครับเป็นน้องชายครับ
cover เพลงค่ะ
ครับพอเบอร์คือกันครับ
cover คือกันน้องบาสก็สิ
บ่รู้ว่าเพลงหยัง
มา cover บ่รู้ว่าเพลงอีหยังนะคะ
รอติดตาม
เดี๋ยวรอติดตามนะคะ เดี๋ยวจักหน้อยสิพาขึ้นไปห้องอัด ชมบรรยากาศค่ะพี่น้อง ตอนนี้กำลังรอพระเอกเจมส์ค่ะ มาซาโกมูสงสัยแห้งนะคะเมื่อคืนนี่สงสัยหนัก รอพระเอกเจมส์กับ คุณพ่อวิทูลนะคะ
พอไปทุนนี่อาร์ตให้กัน
เดี๋ยวพอวิทูลก็จะอัดเพลงยังค่ะ เราและนายโอ้ไม่ใช่นะคะ เดี๋ยวรอพอวิทูลมาแป๊บหนึ่งค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเราไปพอกันอยู่ห้องอัดค่ะ
นี่ไปก่อน บ๊ายบาย
อันนี้จะเป็นบรรยากาศ
สวย
ระหว่างรอนะคะ
ชิชิเลยชิชิเลยเชียว
รอซ้อมแล้วก็จะชิวๆถ่ายรูปไปก่อน ชิวๆนะคะ
อยู่ไป
น้องวิวก็จะมา cover ครั้งแรก มีความรู้สึกยังไงคะ
ไม่รู้เพราะว่ายังไม่
มีความรู้สึกจังใดที่สิมีเพลงเป็นของเจ้าของแล้วก็
เฮ้ย
cover ครั้งแรกนะคะ พี่น้องคะ
หมาน้อยอะ
ตื่นเต้นมากเลยค่ะ
คือฮอนเทีย
ไอ้อ๋อมีหมาหน่อย
อุ้ย เป็นเรือตนแท้
แกน บรรยากาศค่ะ
มีลูกหรือเปล่า
มันกินหลายนั่นแหล้ว
มันกินหลายได้แล้ว
ท้องหรือเปล่า
แต่ตอนนี้คือเป็นอยากกินตำมะฮุ่งเนาะ
โอ้ยสิห่างเลย
บุญก็เป็นฮอนๆวะ วันนี้รับรองนะคะ สอดแจ้งแน่นอน
ถูกต้องค่ะ
มังวัดบางหันก็ประมาณเที่ยงคืนเนาะ
แมน
น้องแจนกับ พี่จุ้ยนะคะน้องนางเอกแจนกับพระเอกจุ้ยนะคะ เพลง ผาแดงไอคำ กาตั้งแต่จากโมงวะ
มันช่วงเวลาหนีบ่
ทุ่มบ่
ประมาณทุ่มแมน
ทุ่มหนึ่งประมาณหอดเที่ยงคืนค่ะพี่น้องแต่ก็ถือว่า บ่เร็วบ่ช้าเวลาพอดีพอดีแต่มื้อนี้หลายคนอาจจะสอดแจ้งนะคะ พี่น้องค่ะ สอดแจ้งแน่นอนนะคะจะในกับฝากพี่น้องติดตามให้กำลังใจทีมงานคำผุนร่วมมิตรนำนะคะ พี่น้องค่ะหมอลำอินเตอร์ คำผุนร่วมมิตรนะคะ ตอนนี้กำลังถ่า เพราะว่าถ่าโดนแล้วค่ะพี่น้องแล้วนี่ ไม่รู้ว่าถึงไหนแล้วนะคะ
หาไฟ
รอพระเอกไงค่ะ พระเอกทูลนะคะ พระเอกวิทูลร่วมมิตรนะคะ
ต้อง
ตอนนี้แล้วก็นั่งรอไปก่อน รอรอรอนะคะ
แต่รอ
ได้แต่รอ
รอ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 
ได้แต่รอรอแล้วรอเรานะคะ ตากล้องได้อัดน้ำมูกมาค่ะนี่ ฮะ อ๋อ ตอนนั้น ตากล้องมาหึนะคะ ใจเย็นๆค่ะพี่น้องคะเดี๋ยวจะพาพี่น้องไปชมบรรยากาศนะคะ
แมนค่ะ
ใจเย็นๆ
แล้วเจอกันค่ะ
ในอย่าง
ในวิดีโอ
โอ้
เว้ยใน YouTube เนี่ย
ใน YouTube
ใน YouTube นะคะใน YouTube นะคะ
ในวิดีโอ
แต่ตอนนี้
YouTube
เล่าค่ะเนี่ย
ฟา
อยากนอนแล้วค่ะพี่น้อง แบบ
บรรยากาศมันได้นะ
นานอยู่ นะบรรยากาศมันได้แบบมันเย็น ประมาณ5 โมงแดดลมล้มตกนะคะ5 โมง6 โมงเสียงจักจั่น แต่บ้านนี้เสียดายเนาะ งาม ตอนนี้นะคะ ต่างคนก็ต่างซ้อมทางนะคะ ว่า จะมีเสียงรถมาหรือเปล่านะคะ ไปทางผู้ชายยังไงนะคะ สัมผัสผู้ชายเนี่ยอย่ามาสัมผัสแต่ผู้หญิงหลาย ค่ะพี่น้องคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปพี่น้องต้องติดตามนะคะเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปชมบรรยากาศในห้องอัดนะคะ เขาห้องอัดคนแรกสิเป็นพระเอกนางเอกคนใดนะคะฝากให้พี่น้องติดตามนะคะ พี่น้องคะคลิปต่อไปด้วยพี่น้องห้ามพลาดนะคะ คลิปนี้เอาไว้สำนีสกอน คลิปหนาพอกันที่ห้องอัดค่ะพี่น้อง ตามไปค่ะ ตามไปนะคะ ตามไป